กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าสุคุนะที่ผมได้ทำการ EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนวิธีการ EVO ของสุคุนะเนี่ยจะเป็นการหานิ้วเนาะหานิ้วหายังไงหานิ้วในโหมด challenge นี่นะ นี่ ส่วนเรื่อง challenge เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มด่านเนาะสุ่มด่านดาวนาแม็กด่าน water park ด่านนู่นนี่นั่น ซึ่งผมส่วนใหญ่ผมจะเจอเป็นด่านดาวนาแม็กแล้วก็ water park แล้วก็ด่าน beach เทพมรณะเนาะ ด่านที่ผมแนะนำให้ลงเนี่ยจะเป็นด่านดาวนาแม็กนี่นะดาวนาแม็กต้องเป็นด่านหนึ่งนะมันจะง่าย แล้วก็เป็นด่าน water park อันนั้นก็จะง่าย ตัวที่ผมแนะนำในการลงจะเป็นยามิกับสุคุนะแล้วก็เอ้ยสุคุนะที่ไม่อีโวนะทุกคน แล้วก็ ตัวอะไรนะอิทาจินี่สามตัวนี้ ไม่ต้องมีตัวเงินก็ได้ชิลชิลมากผมบอกเลยผมชิลมาก ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าสุคุนะใช่ไหมสุคุนะของผมเนี่ยจะมีเลเวลอยู่ที่34เนาะเออ แล้วก็จะมี buff ติดมาด้วยนะ เป็น buff จริงๆมันเป็น buff เงินอะ นี่นะทุกคน buff นี้เลย damage 15%บวกเงิน 35%ระยะ 10% cooldown 5%จริงๆไม่ค่อยเหมาะกับซูคุนะเท่าไหร่หรอก <laughs> มันไม่ได้เป็นตัวเงินอะเนาะ ถ้าเอาจริง ๆ ก็จะเป็น Overlord กับอวตารบ้างใช่ไหมที่ผมเห็นเขาใช้กัน Overlord กับอวตาร น่าจะอวตารมั้งหรือไม่ก็ Overlord Overlord สิผมเห็นคนใช้ Overlord เยอะมากทุยผมเห็นคนใช้ Overlord เยอะเยอะมากเลย ไป ทุกคน ไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าไป let's go อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมแล้วก็ฟาร์มตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเรามาเริ่มรีวิวเจ้าสุคุนะที่อีโวกันแล้วดีกว่ามาเนาะซึ่งโมเดลก็ ประมาณนี้เลยนะทุกคน มีเอฟเฟกต์แดงๆรอบตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ ตอนแรกถอดเสื้อแล้วตอนนี้ก็ใส่เสื้อแล้วเนาะแล้วก็มีตาแดงอ่ะวิบวับด้วย ไป ซึ่งเงินในการวางของเจ้าสุคุนะนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 3,500 แล้วตัวสุคุนะที่เอโวแล้วจะวางได้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้ เวลเจ้าสุคุนะของผมจะอยู่ที่ 34 นะทุกคน ไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอฟเฟกต์กัน เอฟเฟกต์แรกของสุคุนะนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ เหมือนอันแรกเลย เหมือนตัวที่ยังไม่อีโวเลย ซึ่งตัวเจ้าตัวสุคุนะที่อีโวแล้วนะครับผมจะ วางแล้วจะเป็น hybrid เลยนะครับผม hybrid ก็คือ ตีทั้งพื้นตีทั้งแอร์เลยนะทุกคนก็คือวางปุ๊บก็คือตีแอร์เลย แล้ววางไม่จำเป็นต้องวางข้างบนนี้ก็ได้นะทุกคน นี่นะ โอ้แล้ว Sukuna ของผม <laughs> 14 ขั้นที่ต้องอัพ my god โอ้ ขั้นแรกของ เอ้ย วางขั้นแรกของ Sukuna จะ damage อยู่ที่ 1,100 นะครับผมระยะ 33 cooldown 2 วินะตีกลมๆ ส่วนอัพขั้นแรกก็จะ damage ขึ้นไปอยู่ที่1,700 นะครับผมระยะจะลดลงมาเหลือ 24 cooldown เท่าเดิมนะ นี่นะครับทุกคน วงใหญ่ขึ้นมานิดนึง วงใหญ่เฉยๆเหรอ น่าจะประมาณนั้น อัพขั้นที่ 2 นะครับผม damage อยู่ที่ 2,500 นะครับระยะอยู่ที่24 cooldown เท่าเดิมนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,600 อัพขั้นที่ 3 นะครับผม damage อยู่ที่3 3,000 4,000ตีกลมๆ4,000 นะครับทุกคน ระยะอยู่ที่ 24 cooldown อยู่ที่ 4 วิ เพิ่มขึ้นมาเป็น 4 วินะครับ เกือบ 5 วิ ส่วนเรื่องราคาก็จะอยู่ที่ 2,200 วงก็จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน พอใช้ได้เลยนะ ถ้าเหมือนตอนที่ยังไม่อีโวเป๊ะเลยนะทุกคน ประมาณนี้นะ อัพขั้นที่ 4 นะทุกคน damage อยู่ที่ 6,000 ระยะอยู่ที่ 28 cooldown เท่าเดิมนะครับผม ส่วนเรื่องราคาก็จะเป็น 2,800 นะ เหมือนวงจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง หรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง เหมือนวงมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงเลยทุกคน อัพขั้นที่ 5 นะครับทุกคน damage อยู่ที่ 8,000 ระยะอยู่ที่ 28 cooldown เท่าเดิมนะครับผม ราคา 3,300 นะครับ เหมือนวงจะใหญ่ขึ้นจริงๆเว้ย ใช่ไหม น่าจะใหญ่ขึ้นเนาะ ขั้นที่ 6 นะทุกคน damage อยู่ที่ 9,000 ระยะเท่าเดิม cooldown เพิ่มเป็น 5 วินะทุกคน 5.7 วิ ราคาอยู่ที่ 3,700 นะครับ วงใหญ่ขึ้นมาอีก วงใหญ่มากเลยนะ ท่าก็น่าจะเปลี่ยนด้วย ท่าก็ประมาณนี้นะทุกคน ชื่อเหมือนไอ้นี่เลย ตอนที่ไม่อีโวเป๊ะเลย ส่วนขั้นที่ 7 นะครับผม damage อยู่ที่ 20,000 นะ ตีกลมๆ 20,000 ระยะขึ้นมาเป็น 36 เลยนะ cooldown ก็เท่าเดิมเลยราคาอยู่ที่ 4,200 นะครับ อัพขั้นที่ 8 นะครับผม damage อยู่ที่ 23,000ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 37 cooldown เท่าเดิม ราคาอยู่ที่ 5,800 นะครับผม อัพขั้นที่ 9 damage อยู่ที่ 26,000 ระยะ 38 cooldown เท่าเดิม ราคาอยู่ที่ 6,100 นะครับผม อัพขั้นที่ 10 damage อยู่ที่ 31,000 ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิม ราคาอยู่ที่ 7.8 นะครับผม 7,800 แล้วก็ท่าก็จะเปลี่ยนเป็นฟันอย่างนี้เนาะ ฟันฉับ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 อย่างนี้เลย เหมือนมันกลางอาณาเขตปะหรือไม่ใช่ ไม่น่าใช่เนาะ อัพขั้นที่10นะครับผม damage อยู่ที่ 31,000 ระยะ 88 เอ้ย 88 38 เออ 88เลยล่ะ 38 ระยะอยู่ไอ้ cooldown อยู่ที่ 5 วิ เออ <laughs> อะไรของผมเนี่ยวันเนี้ย ส่วนเรื่องราคานะครับผมก็จะอยู่ที่ 7,800 เนาะ อัพขั้นที่ 11 นะครับผม damage อยู่ที่ 36,000 ระยะ 38 cooldown เท่าเดิม ราคาอยู่ที่ 8,800 อัพขั้นที่ 12 นะครับผม damage อยู่ที่ 50,000 ระยะ 44 cooldown 6 วิ ถ้าอัพขั้นนี้นะค่าน่าจะเปลี่ยนนะคน ถ้าเปลี่ยนนะ วงจะเป็นการตีแบบทรงกลวย ทรงกลวยประมาณ กว้างกว้างกลางๆเนาะไม่กลาง เอ้ย ไม่กว้างมาก ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก กลางๆ ซึ่งท่าก็จะประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะ เท่เท่เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ อัพขั้นที่ 13 นะครับผม damage อยู่ที่5,000เอ้ย54,000 ระยะอยู่ที่ 47 cooldown ลดลงมาเหลือ 5.7 วินะทุกคน ราคาอยู่ที่ 10,500 เอ้ย 15,000 เออ ขั้นสุดท้ายนะทุกคน damage จะอยู่ที่ 67,000 นะ ระยะอยู่ที่ 49 cooldown อยู่ที่5.22 วินะทุกคนลดลงมานิดนึง ส่วนเรื่องราคาก็จะเป็น 25,000 นะ ตัวนี้ตีเสร็จเลือดไหลเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมี skill กด เดี๋ยวมาดูระยะกันก่อนนะ ระยะที่บวกของ ไอนะทุกคน ระยะอยู่ที่ 59 วิ เอ้ย 59 ระยะอยู่ที่ 59 จาก 49 ใช่ไหมทุกคน น่าจะประมาณนี้ บวก 20% ระยะนะทุกคนของไอ โฮชิโนะไอ ไป เรามาดู skill กดกันดีกว่า
分をわきまえろ。
เท่มากเลยนะทุกคน skill กด Sukuna ที่ evo แล้วนะ skill ของ Sukuna ทำอะไรได้นะครับผมจะเป็นการสร้าง damage 4 ล้านเลยนะ แรงมากแรงมาก ไม่แน่ใจว่าติดเผาไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่รู้แค่ว่าสร้าง damage 4 ล้านเลยนะทุกคน และนี่ก็คือ Sukuna นะครับผม Sukuna ที่ evo แล้ว นี่นะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมและคลิปน่าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนของช่องของผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าคลิปที่ผมลงเป็นคลิปอะไรนะ ไปไม่มีอะไรละ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว